สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองรัฐคูเวตในโอกาสวันชาติของรัฐคูเวตซึ่งตรงกับวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ความว่าเชคนาวาฟอัลอามัดอัลยาบิริตอัลซาบาเจ้าผู้ครองรัฐคูเวตกรุงคูเวตซิตี้ในโอกาสวันชาติของรัฐคูเวตหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวคูเวต หม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธไมตรีอันใกล้ชิดและความร่วมมือในกิจการทุกๆด้านระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างเสริมความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายให้งอกงามเพิ่มพูนต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นประธานเปิดการประชุมกรรมการบริหารสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ครั้งที่ 1/2564 ณ หอศิลป์พิมานทิพย์จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เวลา 13 นาฬิกาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เสด็จลงณหอศิลป์พิมานทิพย์อาคาร 2 ตำหนักทิพย์พิมานตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงเป็นประธานเปิดการประชุมกรรมการบริหารสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ครั้งที่ 1/2564 โดยมีคณะผู้บริหารสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงเปิดการประชุมกรรมการบริหารสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และทรงรับฟังการถวายรายงานการดำเนินงานและความก้าวหน้าในด้านต่างๆของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ถึง 2565 รายงานการเงินสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ณวันที่ 31 ธันวาคม 2563 รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมและความก้าวหน้าของสำนักกิจกรรมพิเศษและการแต่งตั้งคณะกรรมการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพชุดใหม่เป็นต้น ตลอดระยะเวลากว่า 34 ปีที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้น้อมนำพระปณิธานในการนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสภาพแวดล้อมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนผู้ยากไร้ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศมีความก้าวหน้ามาเป็นลำดับดังเช่นโครงการทับทิมสยาม 05 จังหวัดสระแก้วเป็นหนึ่งในโครงการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยได้จัดสรรบ้านพักอาศัยพร้อมที่ดินทำกินตลอดจนฝึกอบรมสร้างอาชีพให้แก่ประชาชนปัจจุบันหมู่บ้านทับทิมสยาม 05 เป็นแหล่งผลิตสมุนไพรอินทรีย์อาทิฟ้าทลายโจรขมิ้นไพลให้แก่โรงพยาบาลวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วและโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีรวมไปถึงโรงพยาบาลอื่นๆนับเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องจนสามารถดำรงชีวิตและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
นับเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องจนสามารถดำรงชีวิตและพึ่งพา
องคมนตรีเยี่ยมชมงาน Royal Project Gastronomy Festival 2021 ณ สยามแอทสยามพารากอนภายใต้แนวคิด Healthy Food Good Life กินดีชีวิตดี วันนี้นายจรัญธาดากรรณสูตรองคมนตรีเดินทางไปเยี่ยมชมงาน Royal Project Gastronomy Festival 2021 at สยามพารากอนซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับศูนย์การค้าสยามพารากอนและกูเม่มาร์เก็ตจัดขึ้นณแฟชั่นฮอลล์ชั้น 1 สยามพารากอนเพื่อนำผลิตผลจากยอดดอยมาจำหน่ายระหว่างวันที่ 25 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 7 มีนาคมนี้ภายใต้แนวคิด Healthy Food Good Life กินดีชีวิตดีมีทั้งผลไม้ที่เป็นซูเปอร์ฟู้ดอุดมไปด้วยวิตามินซีแร่ธาตุต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นสตรอเบอรี่พันธุ์ 80 เคปกูสเบอรี่เสาวรสพันธุ์พิเศษของโครงการหลวงรวมถึงพืชผักหลากสีสันอาทิฟักทองมินิมะเขือม่วงก้านเขียวก้านดำแครอทพริกหวานมะเขือเทศเห็ดหลากหลายชนิดและอาหารแปรรูปต่างๆมาให้คนรักสุขภาพได้เลือกสรรเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้แข็งแรงป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ภายในงานยังมีกาแฟสดรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆของมูลนิธิโครงการหลวงทั้งดอกไม้สดดอกไม้แห้งและผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิชัยพัฒนามูลนิธิแม่ฟ้าหลวงร้านดอยคำรวมถึงผลิตภัณฑ์สินค้างานฝีมือจากชุมชนทั่วประเทศในโครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทยมาให้เลือกชมและซื้อหาไปเป็นของฝาก สำหรับผู้ซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆภายในงานครบ 1,500 บาทสามารถแลกรับถุงผ้าลดโลกร้อนดีไซน์พิเศษหลากหลายลวดลายได้ ทั้งนี้มูลนิธิโครงการหลวงส่งเสริมการผลิตพืชปลอดภัยและเผยแพร่ออกไปสู่เกษตรกรกลุ่มอื่นๆในประเทศเพื่อให้ชาวไทยจะได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัยในทุกรูปแบบ องคมนตรีตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงติดตามการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏและวิศวกรสังคมที่ได้นำการศึกษาไปสู่การปฏิบัติจริงในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรีเพื่อรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2563 ถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แต่ยังคงสามารถทำหน้าที่ในการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี โดยเข้าไปพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาให้กับพื้นที่ 33 หมู่บ้าน 29 โรงเรียนเกิดเป็นภาคเครือข่ายพัฒนากว่า 4,000 คน สำหรับปีงบประมาณ 2564 ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินกิจกรรมโครงการตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นจำนวน 38 โครงการ เน้นการยกระดับและการฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนฐานรากที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 รวมทั้งการสร้างความรักความสามัคคีของชุมชนท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน และมหาวิทยาลัยในการปลุกพลังภาคีเครือข่ายร่วมกันพัฒนา นอกจากนี้องคมนตรีได้ฟังการบรรยายสรุปการจากนักศึกษาในกิจกรรมวิศวกรสังคมคนของพระราชาค่าของแผ่นดินซึ่งเป็นการสร้างทักษะ 4 ประการให้กับนักศึกษาเพื่อนำไปใช้ในการดำรงชีวิตและการทำงานในอนาคตได้แก่ทักษะการคิดวิเคราะห์เชิงเหตุผลเห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทาย ทักษะการสื่อสารองค์ความรู้ในการแก้ไขปัญหาทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยปราศจากข้อขัดแย้งและทักษะการสร้างนวัตกรรม และในตอนบ่ายได้เปิดโอกาสให้กลุ่มผู้นำนักศึกษาเข้าหารือถึงแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่นตามศักยภาพโดยใช้เครื่องมือวิศวกรสังคมอันเป็นกระบวนการบ่มเพาะ soft skill ที่สำคัญให้กับเยาวชนด้วยการ coaching จากคณาจารย์โดยมีชุมชนท้องถิ่นเป็นฐาน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ